สวัสดียามเช้าวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวคอมเซียนอีสานคือเก่าครับ ครับ มาฮอดบ่าวคอมก็พ้อแล้วครับพี่น้อง ขี่รถมา มาฮอดจอดพ้อเห็ดเลยครับ เป็นขาวดินนะครับ ดอกแรกของเฮาครับผม ฝนจะตกครับเมื่อคืน เห็ดขาวดินอีกแล้วครับพี่น้อง แต่จะเป็นเห็ดขาวดินน้อยนะครับผม ปาด คือหอมเห็ดปวกแท้เนาะบัด สามดอกครับ พ้อเห็ดขาวดินอีกแล้วครับผม เห็ดขาวดินอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มีข้าวเหนียวบักม่วงมานำนะครับผม เห็ดสินโคนครับผม ถ้าเฮาปาดเอาแบบนี้มันสิป่งใหม่นะครับ แต่เฮาดึงมันก็สิโดนๆ จั่งสิเกิดนะครับ กำลังงามๆ เลยครับ แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พิกัดกับป่าบ้านเปือยคือเก่าครับผม เห็ดกอน้อยดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยนะครับผมพี่น้อง หรือเห็ดข้าวตอกนะครับ บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันนะครับ <coughs> ยังมาพ้ออีกแล้วครับ หมู่หนึ่งเห็ดปวกไก่น้อยนะครับผม นี่ครับพี่น้อง กำลังงามๆ เลยครับ ป๊าดพี่น้อง พ้อแล้วครับผม เห็ดกอใหญ่นะครับผม มีดอกน้อยเพิ่นครับพี่น้อง สองดอกนะครับ ดอกงามๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยเพิ่นเนาะครับพี่น้อง นี่อยู่ในหลุมอีกดอกหนึ่งครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ ผุดเพิ่นได้เต็มกะต่าครับผม เห็ดกอใหญ่นะครับผม เห็ดแดงซี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าด งามแฮงพี่น้อง เห็ดแดงซี่นะครับ เห็ดกอน้อยครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ เห็ดกอน้อยอีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง ป๊าด ดอกบักงามนะครับผม คือสิออกดอกเดียวเนาะบาด ปกติถ้าเห็ดขาลายออกสิออกเป็นหมู่นะครับผม สะออนหลายครับดอกเห็ด เห็ดกอน้อยอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดนางแหล่ครับผม เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าด เห็ดโต่งฝนครับพี่น้อง เห็ดพุงหมูนะครับ งามๆครับผม ป๊าด มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยอีกแล้วครับผม กำลังงามๆเลยครับ ถ้าเห็ดปวกไก่น้อยออกก็แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าเห็ดปวกอย่างอื่นก็สิออกนะครับผม พู้นพี่น้อง แม่นไปเบิดพู้นครับ พี้ก็แม่นครับพี่น้อง เต็มหมดเลยครับ พี้ กำลังงามๆครับผม ว่าสิบ่เก็บแล้วล่ะพี่น้องครับ เห็ดมันงามหลาย สะออนนะครับผม ยุงหลายนะครับพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บครับผม ฝนย้อยใส่กล้องครับพี่น้อง กล้องมัว ป๊าดพี่น้อง ย่างมาพ้อตกใจยาวบัดหนึ่งครับผม บ่แม่นพ้อเลือดพี่น้อง ป๊าดครับ ดอกเห็ด เห็ดกอใหญ่เนาะครับพี่น้อง พี้อีกดอกหนึ่งครับ เบรกจึก หัวใจหักวาบเลยพี่น้อง ว่าแม่นพ้อเลือด ว่าแม่นคนเฮ็ดเลือดเหี่ย งามๆครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เห็ดกอใหญ่เนาะครับผม เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆนะครับ เห็ดขี้เถ้าครับผม สองดอกครับ เห็ดขาวดินครับผม เห็ดเผิ้งดังแหครับผม สองดอก อีกดอกหนึ่งครับ พ้อเห็ดขี้เถ้าอีกแล้วครับ ดอกบักใหญ่นะครับ ดอกนี้ เห็ดขาวดินครับผม เห็ดหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง เบิ่งครับ คือเห็ดที่เขาเอิ้นว่าเห็ดน้ำนมไหมครับพี่น้อง แต่บ่าวคอมบ่เคยกินเลยครับ งามๆครับผม เห็ดปลวกไข่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งครับผม ป๊าดพี่น้อง เห็ดแดงซี่ครับผม งามๆครับผม ป๊าดขาพี่น้อง เห็ดกอน้อยอีกแล้วครับผม นี่ครับ เฒ่าแม่ลาวกำลังมาครับผม พ้อเห็ดเขาไข่นะครับ ดอกหนึ่ง
หน่อไม้หลายโพโลพุ้น หน่อไม้งามโพโลพุ้น
หน่อไม้เลี้ยงเพิ่นครับผม
หน่อไม้เลี้ยง เพิ่นสับขายซุมื้อ เพิ่นได้ ตัวอยู่บ้านไหนล่ะลูก
ผมอยู่อันบ้านผักบุ้งครับ
อ๋อ วันนี้น้องผักบุ้งใกล้ๆนี่บ่
ครับผม ดอกงามแฮงครับ
พ่อใหญ่ว่าสิมา เพิ่นได้ขี้คร้าน เพิ่นก็เลยมาเอง
พ้อเห็ดเขาไข่อีกแล้วครับ ต่อกันบานแห้งแล้วเนาะ ป๊าดพี่น้อง บ่าวคอมหมานอีกแล้วครับผม เบิ่งพี่น้อง ดูขี้ขึ้นมาดูนู่นเห็ดตุปุอยู่ เบิ่งพี่น้องพุ้น หักโปะเลยพี่น้อง ป๊าดพุ้นครับ ป๊าดพี่น้อง อุ้ย ดอกคู่ครับพี่น้อง งามหลายพุ้นพี่น้อง มาครับ มาเก็บกันเลยครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับผม ปวกกินกันครับพี่น้อง สองดอกครับผม โอ้ย งามแฮงพี่น้อง ครับ แนวใส่กะต่าเฮาครับ ป๊าด งามๆครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดกอใหญ่ครับผม เห็ดเผิ้งดังแหครับผมพี่น้อง สามดอกครับผม ป๊าด เห็ดไข่เขียวกับเห็ดกอออกนำกันครับพี่น้อง เห็ดกอนะครับ เห็ดไข่ครับผม เพิ่นออกในไต่ใบไม้เนาะครับผม สีก็สิปนเขียวกับแดง สีคล้ายๆเห็ดอีตันนะครับ ป๊าดพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงสีอีกแล้วครับ เอาบ่แม่นครับ เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นครับผม นี่ครับ กำลังงามๆเลย คนเริ่มหลั่งเข้าป่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม มาพ้อเอฟซีอยู่กลางป่าครับพี่น้อง โอ้ย เพิ่นก็ได้หลายคือกันครับ นี่หมอน้อยๆนี่ก็หมานบ่ค่อยพี่น้อง ป๊าดครับผม
นี่ แม่ก็ติดตามมาเข้าตลอด 24 ชั่วโมง
<laughs> ครับผม ป๊าด ได้ฮอดเห็ดปวกนะครับผม
จ้า จ้า
นี่ครับผม ป๊าด พี่น้อง ได้บักหลายหนึ่งครับผม นี่พ่อใหญ่แล้วก็หมานคือกันครับผม
หมานเนี่ย เห็ดเป็นมุ่นๆ อยู่จังหยัง
<laughs> เห็ดขาวดินดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดแม่แป้นครับ นี่เห็ดบ่าวคอมครับ ตอนนี้เฮามาป่าใหม่นะครับผม ครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าบ่าวคอมกับแม่แป้นสิหมานไปหน้าบ่น้อครับผม ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับผม ป๊าด พี่น้อง บ่าวคอมแนมมาแต่ไกลว่าแม่นอีหยังครับ พุ้น เพ้อเว่ออยู่พี่น้อง ป๊าด ครับผม ดอกนี้พี่น้อง มีจูมเพิ่นนำครับ โอ้ย เห็ดเขาไข่พี่น้อง มันสิใหญ่คักใหญ่แน่แท้ครับผม มาครับ มาเก็บ อุ้ย พี่น้อง จูมเพิ่นครับ ใส่กะต่าของเฮาครับผม ป๊าด แนมมาว่าแม่นเห็ดปวกพี่น้อง พู้นครับ ป๊าด พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดเขาไข่ใหญ่ครับผม ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง พู้น เบิ่งนะครับ มาครับ เก็บเลยครับผม ดอกใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง เห็ดเขาไข่นะครับผม นี่ครับ ออกแนงสีแล้วพี่น้อง คนก็บ่พ้อนะครับผม ป๊าด พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ คันแม่นอีกสองดอกเต็มตาบ่าวคอมพอดีครับพี่น้อง บักใหญ่เลยครับผม พู้น ดอกน้อยไปนะครับ เพีย เห็ดขาวดินครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับผม เห็ดขาวดินอีกแล้วครับ ปวกกินขาไปเนาะครับพี่น้อง เห็ดขาวดินครับผม เห็ดเขาไข่เขียวครับพี่น้อง อุ้ย งามแฮงครับ อุ้ย ตกใจเบิด เฮ้ย เห็ดกอครับผมพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ เห็ดขาวดินครับผม เห็ดหลินจือแดงครับผม เอาไปสับแล้วก็ตากแดดนะครับ เอาไปต้มเป็นยาสมุนไพรนะครับ หายากครับผม กิโลละแพงๆ พี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ่งหยังเนาะบ้านพี่น้อง ออกอยู่ในทางเลยครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็ผลงานของเฮาในมื้อนี้ครับผม อันนี้ของแม่แป้นครับ อันนี้ของบ่าวคอมครับผม นี่ครับ รวมๆ แล้วก็พอแกงคือเก่าครับพี่น้อง ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวคอมนำเด้อครับผม ฝากเป็นแรงใจให้กันครับผม คลิปนี้ก็สิขอปิดอยู่เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ ยิ้มจ้ะ